ดูดิ ดูทางดิ ดูทางเดินดิ อุ้ย โหแล้วดูวิว สุดยอดมาก ทางเดินค่อนข้างแคบ ขึ้นมาข้างบนนะ โอ้ ตรงนี้ทางลงที่ไปนอร์ทนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ ชันมากนะ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ CR นะครับ ประเทศจีนนะครับผม ก็วันนี้นะครับเรามี plan ที่จะไปเขาหัวซานกันนะครับที่ CR นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวการไปเที่ยวเขาหัวซานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็วิธีการจองนะครับ เหมือนเดิมผมก็ ให้โรงแรมหาทัวร์ให้นะ เราก็ติดต่อกับทัวร์นะว่า จะไปเที่ยวที่นี่
สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเขาหัวซานที่ผมทราบมาจากที่คุยกับทัวร์ใน WeChat นะครับพร้อมค่าใช้จ่าย จะมีทั้งหมด 3 เส้นทางนะครับ ก็นั่นก็คือ 1. ขึ้นเคเบิลคาร์ไป North Peak กับ North Peak นะครับ เส้นทางนี้ราคาจะอยู่ที่ 460 หยวนหรือประมาณ 2,200 บาทนะครับ เส้นทางนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาเดินไม่เยอะมากนะครับ และขึ้นเคเบิลคาร์ไม่สูงมากใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 10 นาที ประหยัดเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ เส้นที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการขึ้นเคเบิลคาร์ไปที่ West Peak เดินกลับมาขึ้นเคเบิลคาร์ที่ North Peak ครับ ราคาจะอยู่ที่ 520 หยวนหรือประมาณ 2,500 บาทครับ ซึ่งผมเลือกเส้นทางนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่อยากเดินขึ้นไป West Peak นะครับ ซึ่งเดินไม่เยอะมากประมาณ 30 นาที แล้วก็ สามารถเดินไปที่ South Peak แล้วก็ East Peak ได้อีกด้วยครับ ใช้เวลาประมาณตามในแผนที่นะครับ หากเราไม่พักนะครับ ส่วนตัวผมเดินจาก West ลงมา North ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะครับ ทางลงอย่างเดียวบางช่วงก็ค่อนข้างชันครับ ตื่นมาก็ปวดน่องไป 3 วันเลยนะครับผม สำหรับเส้นทางที่ 3 นะครับ ขึ้นเคเบิลคาร์ไป West Peak แล้วก็กลับ West Peak นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 620 หยวนหรือประมาณ 3,000 บาทนะครับผม อาจจะต่อรองได้นะครับ ลองต่อรองกับทัวร์ดู เหมาะสำหรับท่านที่อยากเดินขึ้น West Peak ซึ่งก็เดินไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ 30 นาที และสามารถกลับได้เลยนะครับ หากไม่อยากจะไปเดิน peak อื่นๆนะครับ ถ้าแบบมันชันมันเดินไม่ไหวก็กลับมาที่นี่ได้เลย แต่ท่านที่อยากเดินก็สามารถเดินไป South หรือ East ได้ด้วยนะครับ แต่ละที่ก็มีความชันในบางช่วง ใช้เวลาในแต่ละ peak ก็จะประมาณในแผนที่เลยนะครับผม ซึ่งวิวด้านบนก็จะสวยแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละ peak ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ก็เดินรวมๆผมว่าก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเช่นกันนะครับ ถ้าเดินครบทุก peak นะครับผม ส่วนท่านที่อยากขึ้นเคเบิลคาร์จากจุด North Peak เพื่อเดินขึ้นไปเคเบิลคาร์ West Peak นะครับ ส่วนนี้ผมไม่มีข้อมูลนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ สามารถสอบถามทัวร์โดยตรงได้เลยสำหรับเส้นทางนี้นะครับ เดินขึ้นรัวๆ เหนื่อยมหาโหดแน่นอนนะ เพราะผมเดินลงยังแบบโหดสุดๆไปเลยนะครับผม ความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายข้างต้นนะครับ จะรวม 1 นะครับ ค่ารถบัสไปกับซีอานเขาหัวซานนะครับ 2. ค่ารถ shuttle bus จากหน้าอุทยานเข้าไปถึงจุด cable car นะครับผม แล้วก็ข้อที่ 3 นะครับ ค่า cable car ไปและกลับครับผม
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เป็นเขาก็จะแบบบอกว่าให้เรามารอรถที่ไหนนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอรถเราไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วไปดูนะครับเป็นไง หลังจากลงรถมาแล้วนะครับ เราก็ตามทัวร์จีนไปนะครับ เขาจะมี ธงสีแดงนะครับผมนี่ครับ ให้ดูนะว่าจุด ที่จอดรถจุดที่เข้าไปอะไรเป็นยังไงนะครับผม ของเราเป็นลูกอะไรนะลูกกลมๆอ่ะแอปเปิลเหรอลูกท้อลูกอะไรอันนู้นนะครับ ตามเข้าไปนะ อ๋อพอเดินมานะครับเขาจะมีจุด ticket service ด้วยนะตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับใครที่แบบมาเองอะเนาะมาซื้อตั๋วตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ แต่เห็นส่วนใหญ่ก็ มากับทัวร์กันเยอะเหมือนกัน ตอนแรกผมว่าจะมาเองนะแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ขี้เกียจนู่นนี่นั่น <laughs> อันนี้มารับถึงที่เลยดีเหมือนกันรับหน้าโรงแรมเลยครับ อ๋อแล้วแบบว่า บริเวณนี้ก็มี ของกินด้วยนะเมื่อกี้มีคอตติมีชากีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินเนาะ ของกินเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับมีร้านอาหารด้วยนะร้านขนมร้านน้ำเนี่ยครับเราสามารถใครมาเองก็สามารถซื้อแล้วก็เอาขึ้นไปกินข้างบนได้นะ พอคิดว่าข้างบนน่าจะไม่มีอะไรกินเนาะที่เขาบอก แล้วก็มี KFC ด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวไปกัน จากนั้นก็เข้าประตูมาตรงนี้นะครับจะมีตรวจกระเป๋าเล็กน้อยนะฮะ เดินเข้ามาก็สามารถมีห้องน้ำนะครับผมให้เข้าก่อน เพื่อที่จะนั่งรถบัสเข้าไปอีกข้างในอุทยานอีกนะครับผม ก็มีตรวจบัตรนะครับตรงนี้นะ โอเคครับหลังจากนั้นก็ ตรวจพาสปอร์ตเสร็จก็เดินขึ้นรถบัสมาได้เลยนะครับ เป็นรถบัสสีเขียวๆเนี่ย หลังจากขึ้นรถบัสมาได้ประมาณสัก40 นาทีนะครับ ก็น่าจะเป็นถึงจุด ขึ้นกระเช้าแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปฝั่งตะวัน ตกนะครับผม แล้วดูบนภูเขาสิ ดอกไม้เต็มเลยอ่ะ ใครเห็นบ้าง ดอกไม้แบบสีชมพูอ่ะ
ดอกท้อลงใช่ไหม
ดอกท้อเหรอ ดอกสีชมพูเต็มเลย เห็นไหมเอ่ย สวยมาก โอ้ยเริ่มเย็นนะ เย็นกว่าข้างล่างนะ ข้างบน เขาบอกว่าข้างบนจะเย็นกว่าข้างล่างประมาณ7 องศานะครับ โอ้ อันนี้พอเข้ามาใน จุดที่ขึ้นกระเช้านะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรกินนะ ของกินเต็ม เอาไก่ทอดไปกินข้างบนได้ เอาซื้อไก่กินกันก่อนนะ เบอร์เกอร์ไก่1ชิ้นกับไก่ทอด1ชิ้นนะครับ33 หยวนนะครับ ก็ประมาณ165 บาทนะครับผม ข้างบนอาจจะแพงหน่อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ยมีโอเด้งด้วย หิวก็กินได้นะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ แต่เข้าได้นะ อันนี้คือให้เดินขึ้นเหรอ <laughs> หลังจากนั้นก็เดินขึ้นมานะครับ หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะ สวยไหมครับ มีแบบว่าดอกแล้วก็ดูความอลังการของประตูทางเข้านะ คือต้องเดินขึ้นไปเพื่อขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ใช่ไหม หรือว่าใช่นะ
สงสัย อันนี้คือเรามากับทัวร์จริงนะ แต่ทุกอย่างก็คือเรา ต้องไปเองหมดนะ เขาไม่มีพาไปอะนะ
จริงๆอะเขามีพาไปเตแต่ว่าเราอะมาก่อนเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมี
อ๋อเหรอ มีใช่ไหม โอเค ก็คือถ้าคนรู้ก็มาก่อนได้เลย ประมาณนั้น ถ้าคนไม่รู้ก็อาจจะต้องรอ แต่ว่าผมว่าเราน่าจะไปได้ละมั้ง ดูแบบความอลังการของประตู ทางเข้านะ ทุกที่นะครับ มีรับจ้างถ่ายรูปนะครับ หากใครต้องการ
จากนั้นก็ต้องเดินไปขึ้นกระเช้านะครับ จะเดินไปหรือว่าจะ นั่งรถอันนี้มาแล้วเขาเรียกรถอะไร รถรางเหรอ ดูประตูข้างหลังเป็นไงบ้าง โอ้อลังการมาก
ทางไกด์เขาจะให้ QR code เรานะ ในการขึ้น กระเช้ามาแล้วใน WeChat นะครับผม โอเค จากที่ทุกท่านได้เห็นบันไดเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่หมดนะ นี่มีอีก ก็บอกได้เลยว่า หอบเหมือนกัน ครับผมใครไม่อยากเดินก็ทุนแรงโดย เขาเรียกว่าอะไรอะรถรางเหรอ เนี่ยครับ กี่ก้าวไม่รู้อะ <laughs> โอเค ไปกัน แต่ที่เดินขึ้นมานะครับ เห็นประตูแล้วไหมประตูอยู่นู่นนะขาวๆนะ เดินมาต๊อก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 ขึ้นมา แล้วก็พบกับประตูนี้นะ เดินมาแล้ว วันธรรมดาคนไม่ได้เยอะมากนะครับสบายๆเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะมีนี่ครับขึ้นเคเบิลนะครับผม กระเช้านะ โอ้ ขึ้นบันไดอีกนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้ในส่วนของ QR code ที่เขาให้เรามานะครับ สแกนเพื่อที่จะขึ้นเคเบิลนะครับผม มาจาก ทัวร์นะครับผมแต่ถ้าเป็น คนจีนอ่ะเขาใช้บัตรประชาชนเขาได้เลยนะครับผม นี่ครับมีคิวเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวแยกกันนะ เรารอขึ้นรถกระเช้านะครับ ฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ <laughs> ก็นั่งมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะถึงแล้ว ข้างบนจะอากาศเย็นมากนะแล้วก็นะเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมนะครับผมนี่ทางนี้ โอ้ ข้างบนยังมีหิมะอยู่เลยนะครับ อ๋อมีไก่ทอดข้างบนด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกิน เนี่ย ไก่เนี่ยอ่านว่าอะไรอ่ะดีคอร์สเหรอ มีวัดข้างบนด้วยนะครับผม
เขาเอาผ้ามาผูกกันนะ
ใช่ไหม ไปไหว้พระกันก่อนนะคะ อันนี้คือหิมะที่มันละลายจากข้างบนเหรอ โอ้ยโอ้
หัวน้องทำไมหนูไม่เอาอะไรขึ้น
ชาหัวน้องเหรอ เขาห้ามถ่ายวิดีโอข้างในนะครับ แป๊บนึงนะข้างบนนะครับก็มีขายข้าวขายอาหารด้วยนะ มี KFC ด้วยนะ อยู่บนเขาที่สูงกว่า 2,000 กว่าเมตรนะครับผมไม่ต้องกลัวอดนะ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยไม่น่ามีอะไรกินหรือเปล่าที่ไหนได้ เต็มเลยนะครับ มีวัดบนเขาด้วยเห็นไหมสุดยอด สวยมาก โอเค ผมน่าจะเข้าใจแล้ว เมื่อกี้เหมือนเรานั่ง เคเบิลเนาะจากตรงนี้เนาะมานี่ เราอยู่ตรงนี้ คือเราสามารถจะเดินอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเดินอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเดินลงให้มาตรงส่วนของ นี่ North เพื่อที่จะลงข้างล่าง เพื่อให้นั่งเคเบิลตรงฝั่ง North ลงนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับทางเดินนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นก็จะเป็นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยแล้วนะฮะ <laughs> ยังไม่เริ่มเลย อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายนะครับ แต่แดดก็แรงเป็นปกตินะ แดดพยายามจะสู้กับอากาศ โอ้ ทำไม แค่เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะเดินจากข้างล่างมา หอบละ
ในข้างล่างมันลงไม่น่าจะไหวอยู่
เออ โอเค ไม่ไหวก็เดินลงนะครับผม <laughs> อย่าเพิ่งตายนี่เพิ่งเริ่ม <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่นะครับ ใครอยากเดินเยอะหน่อยนะ ก็ไป South West Peak นะครับ เป็นจุดที่สูง นะครับ จากที่ให้ดูแผนที่ไปเมื่อสักครู่นะ เดี๋ยวอาจจะ insert ขึ้นให้นะ ถ้ามี ส่วนไป North เนี่ย มันเหมือนเราลงไปเขาฝั่งเหนือ นะครับ อาจจะเดินง่ายกว่า มันแบบเหมือนเป็นทางลงอะนะ อ๋อแต่ก็เดินขึ้นมาไม่ได้ไกลมากนะ ก็จะถึง peak ของ West แล้วนะครับ หรือไม่ก็คือจุดสูงสุดของฝั่ง ตะวันออกนะครับผม เฮ้ย West ตก ขอโทษ จุดสูงสุดของฝั่งตะวันตก ชีเฟิงใช่ไหม ถึงแล้ว หรือเปล่า โอ้ ดูดิ ดูทางดิ ดูทางเดินดิ อุ้ย นี่ไงที่หนูบอกว่าทางแคบอย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ทางนี้เลย อ๋อ อันนั้นนะครับ ทางขึ้นเป็นพีคฝั่ง ตะวัน ตกนะครับ โอ้แล้วดูวิว สุดยอดมาก วิวมันสุดยอดมาก โอ้ชิต สวยงามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหัวซานนะครับผม มณฑลส่านซีนะครับ ใกล้ๆกับเมืองชีอานนะ นี่ไง มีเพลงประกอบให้ด้วยเป็นไง ถามว่าเพลงจากไหนนี่นะครับ เพลงจากนี้
อ๋อเรามาจากตรงนู้นกันเลยเหรอน่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ๋อ นั่นไงทางนี้เรามานะ
อ๋อ
อยู่นู่นเห็นไหม กระเช้าข้างล่าง อ๋อ เมื่อกี้เจอพี่คนไทยนะครับ เขาบอกว่าให้เรา เดินตรงไปฝั่งนู้นนะ จะมีหัวมังกร นะครับผม something วัดบนเขานะครับผม กำลังจะพาขึ้นไปดู peak ด้านบนนะครับ เป็น peak ทางด้าน west นะเขาเขียนว่าบอกว่าเป็น Lotus Peak นะครับผม
来，上西风顶来，往上走啊！这边专业照相来看一下，华丽拍立洗，1分钟拿照片啊。
ว้าวว้าว ทางขึ้นนะครับ แล้วก็วิวเขานะครับผม วิวเขาหัวซานนะครับ โอ้ ตรงนี้ปีนตรงนี้ด้วยนะครับ ว้า ทางเดินค่อนข้างแคบ เล็กน้อย ฮึบ ฮึบ โอ้ พิชิตเขาหัวซานแล้ว นี่นะครับวิว นี่นะครับตรงนี้นะครับต้องปีนขึ้นมานิดนึงนะชันนิดนึงนะแต่มี ให้เกาะนะครับผมบันได อ๋อจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาแบบถ่ายรูปกันเนาะไอ้ที่แบบถ่ายรูปสวยๆตามภาพ ที่เห็นนะ เนี่ยภาพนี้นะครับจะได้วิวประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำบนเขานะครับผมเนี่ย แล้วก็ สภาพเป็นอย่างไรไม่ทราบนะครับสำหรับน้ำเปล่าข้างบนนี้นะครับ11หยวนนะครับก็แนะนำว่าพกมาจากข้างล่างดีกว่าข้างล่าง2ข้างบน11นะครับมันต้องแบกเนาะมันมีค่าใช้จ่ายนะต้องแบกขึ้นมานะ นี่ก็เป็นทางกลับที่เราเดินมานะครับ ขึ้นมาข้างบนนะ ไปลุย จากนั้นเราก็จะ เดินไป พีคฝั่งเซานะครับน่าจะประมาณ200เมตรนะขึ้นไปข้างบนสูงอยู่ ไปกันครับ นี่ครับฝั่งโน้นนะที่เราเดินมา จุดที่เราขึ้นไปตอนแรกครับ อันนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โคตรเหนื่อย ชันพอสมควรแต่มันเดินง่ายนะ เพราะว่ามันมีบันไดตลอดทางนะ เดินง่ายมากนะ ถ้าดูทางขึ้นไป ใกล้ละ ถึงละ ถึงจุดสูงสุดละ เหนื่อยมากใช่ ถ้าไม่ไหวก็ลงได้ แล้วเราก็เดินมาถึง พีค ฝั่งทางใต้แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ใจโยใจโย วิวก็ประมาณนี้นะครับ เหนื่อยมาก เนี่ยอันนี้ตรงนู้นนะที่เราไปเนาะ ขึ้นมาเนาะ โคตรเหนื่อย นี่นะขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้นะ แต่ขี้เกียจขึ้นแล้วดูแล้ว <laughs> ลงดีกว่า เรากำลังจะเดินทางไปที่ทางเซานะครับผม เรามีห้องน้ำตลอดทางเลยนะนี่อันนี้คือ peak ของ เฮ้ยอันนี้คือ peak South ดิใช่ไหม อันนี้ peak South นะเรากำลังจะเดินไป North นะครับผมโอ้ ก็มีวัดบนเขา หัวซานด้วยนะครับผม อ๋อเดินลงทางนี้ก็ได้ น้องโน เดินลงทางนี้ก็ได้
这样让走不？往底下走能走不？
มีพระนักพรตด้วย ไหว้พระกันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ มีความสบายใจและสบายกายในการทำงานและในการดำเนินชีวิต สาธุ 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 อันนี้เรียกว่าแมวป่าก็อยู่บนเขาเฮ้ยหรือว่าแมวเขา แมวเขาหัวชานนะครับ มีอาหารให้ด้วย อันนั้นใช่แมวป่าหรือเปล่าครับ
แมวมัน
อ้าว อะไรวะล่ะ คำแนะนำสำหรับการมาที่นี่เพิ่มเติมนะครับ ก็ให้พกน้ำมา เยอะๆก็ดีนะผมว่า เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม อันนี้ใกล้จะถึง North แล้วนะฮะ เบยเฟิงเหรอ North Peak นะ เป็นเคเบิลทาง เขาเหนือนะครับผม เหนื่อย แต่ว่าพื้นทางเดินนะดีดีหมดเลยนะเขาเทปูนให้แบบทุกที่เลยนะครับผม ถือว่า ดีเดินสะดวกนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพกน้ำหนักๆมาก็ ซื้อได้นะครับ แต่ว่าขวดละ11หยวนนะครับ ประมาณนี้นะ ขวดละประมาณ55บาทนะครับ ใครไม่อยากพกมาก็ซื้อได้ราคานี้ แต่ถ้าใครอยากซื้อจากข้างล่างมาก็2หยวนนะ สบายๆครับผม
ไม่เห็นว่าจะมีจุด cable car ตรงไหน
รอ ลงไปนั่นแหละมั้งเดี๋ยวก็มีน่าจะเป็นทางนี้แหละเคเบิลอะ เคเบิลน่าจะลงไปละ <laughs> ขอให้มีโหดูเขาดิ มันอลังการมากนะครับผม สวยเนาะ สวยอลังการมาก จุดชมวิวนะครับ ทางที่จะลงไป เขาทางเหนือนะครับผม โอ้ ตรงนี้ทางลงที่ไป North นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ ชันมากนะ ต้องจับแล้วก็แบบดูทางดิ ทางมันแบบ ทางมันค่อนข้างจะแบบชันนะ แต่ก็ยังดีที่ ยังมี โซ่เหล็กให้จับนะครับผม เป็นไงบ้างครับคนน้อง เป็นไงบ้าง ไหวไหม นั่นน่ะสบายเหรอ โอ้ ดูวิวดูดิ ได้จับอยู่มือเดียวได้อยู่
下来要上，就有两个链子，你看上去了。
โอ้ โอ้ย เสียวมากดูข้างบนดิ โอ้ย ขอปิดกล้องก่อนนะครับ ทางที่เราเดินขึ้นมานะครับโอ้โห เห็นไหมแดดเปรี้ยงเลย ชันมาก วิวนะครับ ประมาณนี้นะ สวยงาม โอ้ โหลงไปอีกนะ แถวแถวนู้นหรือเปล่านะกระเช้านะสีฟ้าๆนะ ต้องเดินไปหากระเช้านะครับ อันนี้เป็นวิวเขานะครับผมที่ทุกท่านได้เห็นนะ จากที่เราลงมาเรื่อยๆนะครับผมสวยไหม โคตรตะละสวยนะครับผม
ตรงเนี้ยมุมเนี้ยวิวเนี้ยสวยมาก
เนาะแล้วมันภูเขามันสลับซับซ้อนตรงนี้สวยมาก โอ้ ทางลงไป North นะครับ มันก็จะแบบ ชันแล้วก็บันไดค่อนข้างเล็กนะครับผม นิดนึงนะ ใครที่คิดว่าไม่ไหวก็สามารถลง West ได้เลยนะ <laughs> เพิ่มตังค์นิดหน่อยลง West ได้เลยนะ Peak West ครับนี่เป็นทางลงนะครับ ไกลเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ไกลนะ ไกลเหมือนกัน ใครเห็นบ้างสีหลังคาสีไฟฟ้าตรงนั้นแหละ น่าจะเป็นหลังคาที่เราจะต้องเดินไปนะครับ ฝั่ง North
3年以下拘役或徒刑。
一般情况处3年以上7年以下有期徒刑。
ก็ทางเดินชันแล้วก็บันไดค่อนข้างแคบเหมือนกันนะครับ
要是造成人员伤亡、重大财产损失，刑罚更重。
ต้องมีสตินิดนึงนะ
请即刻收。
สวยเนาะ สวยมากนะวิวนี้ นี่ครับ เดินลงไปเรื่อยๆนะ
各位游客，大家好，
ตอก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 ไปตรงนู้นเนาะ
你已进入华山景区特级防火区。
ถ้าเราเจอแยกนะครับ เราก็ดูป้ายเนี่ยเห็นไหม North Cable Peak Cableway นะครับไปทางนี้นะ มีทางบอกนะ เจ๊คนจีนเขาเดินเนี่ยเขาเดินเหมือนบันไดแบบ เดินเหมือนบันไดเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับผม เรานี่เดินกันแบบมีสมาธิทุกย่างก้าวนะ โหวิวสวยงามมาก สำหรับผมนะครับ ใคร จะเดินขึ้นจากนอตไม่แนะนำเพราะว่ามันชันเยอะมาก ขนาดเดินลงยังแบบ ปวดเข่าอะ ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าใครแบบ ช่ำชองในการเดินก็ ลองดูครับผม ถ้าให้แนะนำก็ขึ้นทาง West Peak ได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะขึ้นไปเดินไปนิดเดียวครับถึง peak เขาแล้ว แล้วก็เดินลงมา North ได้เลย
ลงก็ไม่ลงก็ลงเวทีนั่นแหละ
ครับผม <laughs> หรือว่าเพิ่มเงินลง West Peak ก็ได้นะ เป็นเคเบิลเหมือนกันก็ง่ายๆครับเพราะนั้น กลัวไม่ได้เดินนะ จริงๆแล้วคือกลัวไม่ได้เดิน แต่พอเดินมาแล้ว นั่งเลยอ่ะ <laughs> นั่งสบายๆดีกว่านะครับผม <laughs> เพราะเดินก็เป็นชั่วโมงอยู่ โอ้สวยงาม แต่ถ้าคุณได้เดินคุณก็จะได้เห็นวิวแบบนี้นะครับ นั่นยังไงขายวิวซะด้วย ได้เห็นวิวทางลงแบบนี้นะ มีหลายวิวมากนะ ดูทางเดินนะครับ ตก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  นี่นะฮะเห็นทางเดินไหม ตอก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 ไปนู่นนะครับผม เราเห็นเคเบิลแล้วตรงนั้นนะแต่ที่เดินมานานแสนนานนะอีกสักประมาณโลกว่าๆนะ2 โล 2 โลนะ เห็นไหมเห็นเคเบิลไหม
แต่ว่ามียา
จะถึงแล้วนะครับ อยู่นู่นนะหลังคาฟ้าๆอีกนิดเดียวครับ แต่วิวก็คือแบบดูดิ สวยตลอดทางเดินประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะ เหมือนอยู่ในถ้ำเลยวัด ตอนนี้ก็ไม่เห็นกรุ๊ปทัวร์แล้วนะครับ ว่าไปไหนกันนะ <laughs> แยกกันแล้ว แต่ว่าทางใน WeChat อะครับเขาก็จะบอกนะว่าเราให้เราไปแบบขึ้นรถตรงไหนยังไงนะครับผม เขาบอกให้ไปตรงข้ามร้าน KFC ตอนแรกนะ ที่เราถ่ายไป
重大财产损失，
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
刑罚更重，请即刻收起打火机，掐灭烟头，莫因一时疏忽酿千古灾祸。让我们共筑华山防火安全墙。
ดูวิวด้านข้างของเรา อ๋อ ยังมีที่ให้ขึ้นไปอีกนะ ถ้าใครอยากขึ้นแต่ ไม่ไหวแล้วนะ อยากจะลงแล้วนะครับผมเขานัดเราประมาณ
您已进入华山景区特级防火区，森林是大自然馈赠的瑰宝，
5 โมงเย็นนะ ตอนนี้เหลืออีก 45 นาที ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
守护它是我们共同使命。
เพราะว่าเดี๋ยวนั่งรถ เอ้ยเดี๋ยวนั่งเคเบิลใช่ไหม
法律严令在此区域吸烟，
เราจะต้องเป็นต่อรถบัสอีกเพื่อออกไปข้างนอกนะ
户外用火均属违法。
ถึงแล้วนะครับ สำหรับ cable car ที่นี่เราก็ต้องมี QR code ในการแสดงให้เขา ดูอีกนะ เพื่อที่เราจะลงนะ Let's go
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
เหนื่อยมาก
ตอนนี้ก็อยู่ในรถ shuttle bus แล้วนะครับ เตรียม กลับแล้วนะฮะ แล้วเราก็มาถึงนะครับ เราถึงข้างบนประมาณกี่โมง11 โมงเหรอ เราตอนนี้ลงมาถึง5 โมงเย็นพอดีนะครับผมเราบอกว่าให้คืนที่นี่ อย่าลืมคืนอันนี้นะครับในมีคนมารอเต็มเลย <laughs> Thank you เชีย นะครับ จุดรวมพลนะครับอยู่ในนี้นะครับ มาน่าจะคนท้ายๆเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็อาจจะ ไม่ใช่แค่เรานะที่แบบมาคันแรกนะอาจจะแบบมีหลาย ๆ ที่นะ
马上要走了啊！
โอเคโอเค ไม่รู้นะครับว่ารอแค่เราหรือเปล่าครับ แต่ว่ามาสองคนปุ๊บออกเลยนะครับผม เป็นไปได้เหมือนกันนะ
หนูว่าเขาบอก5 โมงแล้ว
5 โมงพอดีด้วยนะ
พอดี
คือรถคือรถไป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 
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม